ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ธกส.เตรียมโอนเงิน งวดสุดท้าย ให้ 7.5 ล้านคน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยอีกเช่นเคยครับ พบกันคลิปนี้กระผม มีข่าวความคืบหน้าโครงการเยียวยาเกษตรกร มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังรายละเอียดของข่าว กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟัง รายละเอียดของข่าวกันเลยครับ ธกส.เตรียมโอนเงิน 5,000 บาทงวดที่ 3 หรืองวดสุดท้ายให้เกษตรกร 7.5 ล้านคน ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ คืบหน้าโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกร ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ทยอยโอนเงิน 5,000 บาท 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 16-15 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุด นายกษาบเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กล่าวว่า สำหรับการจ่ายเงินเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 5,000 บาท ในเดือนที่ 3 หรือเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของการจ่ายเงินนั้น ธกส.จะเริ่ม ดำเนินการโอนเงิน ให้เกษตรกรที่มีสิทธิ์ รับเงินในโครงการทั้งสิ้น 7.5 ล้านราย ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 24 กรกฎาคม 2563 เป็นระยะเวลา 10 วัน วันละประมาณ 1 ล้านราย อย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันธกส.ยังอยู่ระหว่างดำเนินการ ตรวจสอบ บัญชีอีก 124,484 ราย และยังมีเกษตรกร ที่ทางธกส.ไม่สามารถ โอนเงินให้ได้ เนื่องจากเกษตรกร ไม่ได้มาแจ้งเลขที่บัญชีธนาคาร ที่รับโอนอีก 123,265 ราย ซึ่งธกส.อยากจะขอให้เกษตรกรเหล่านี้ รีบไปแจ้งเลขที่บัญชี ธนาคารผ่านเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ และธกส.ยังได้เผยแพร่กำหนดการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ที่ผ่านการคัดกรอง โดยจะเริ่มโอนทุกวัน ไม่เว้นวันหยุด เช่นเดียวกับใน2งวดแรกที่ผ่านมา โดยมีกำหนดการดังนี้นะครับ วันพุธที่ 15 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันศุกร์ที่ 17 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันอังคารที่ 21 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันพุธที่ 22 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย วันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 1 ล้านราย และวันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคม 2563 ประมาณ 5.96 แสนราย ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ ส่งเลขที่บัญชีธนาคารก็ขอให้รีบไปแจ้งนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูลใหม่ๆที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดี ได้รับเงินเยียวยากันทั่วหน้า พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ